ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft นะครับผมในคลิปนี้เราก็จะมาชีวิตรอด Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ตอนที่ ห้า กันต่อนั่นเองนะครับผมนะ และเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะไม่ได้มาทำอะไรมากนะครับผมเป็นแบบ episode ชิวๆนะฮะ ก็ไม่อยากเสียงตุยแล้ว episode ชิวๆพอ จะทำของไปงั้นๆแหละทำฟาร์มอะไรอย่างงี้นะครับผมนะ episode ชิวๆไม่มีอะไรมาก โอเคก็ไป เอ่อ ไปขุดถ่านที่เจอเมื่อกี้ก่อนนะฮะ ก็ขอเป็น Diamond Pickaxe เลยแล้วกัน ไม่ดีกว่า คิงอคิงอฮ่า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  เอ่อ หิน cobblestone อ๋ออ๋ออ๋อ stick มีกี่อันสองอัน อึ๊บ โอเค แล้วก็ไปขุดถ่านที่เจอเมื่อกี้กันก่อนนั่นเองนะครับผม โอ้ เข้าไปเลย เอ้ย ไม่ใช่ เอออืม เครียดหนัก ฮ่าฮ่าฮ่า ปึ๊บ เอา เอา modify world โอเค ได้มาเก้าถ่านเก้าก้อนนั่นเองครับผมนะ หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนอีกแล้วนะครับผม หลับแล้ว ไม่เอาละ หลับแล้ว ไม่เอาละ เดี๋ยวนะ โอ้ อ้อ ทำมันฝรั่งเออไม่มีขนมปังละ ฮ้าว ทำฟาร์มดีกว่า เอ่อ ไม้อยู่ไหนไม้เอามาสิบ หนึ่ง โอเค มีลงมันหนึ่งตัวเนี่ย โอเค แล้วก็ ครับไม้แปรรูป อือหือ สี่สิบอัน สี่สิบบล็อก โอเค แค่นี้นะ แล้วก็ สติ๊กคาบมาเผื่อๆไว้ โอ้ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ก็จะครับจอบไปหกชิ้น เอ้ย สองชิ้น สองชิ้นอะไรล่ะ ไปสองอันนะครับผม แล้วก็ แล้วก็เอาซีด พี่ซีด โอ้โห ซีดเยอะจัด โอ้ เดี๋ยวนะ ผมมีถังน้ำหรือไม่ ไม่ได้ทำถังน้ำเลย เช็คก่อน ขอเช็คก่อน ถังน้ำไม่มีก็ต้องคราฟถังน้ำไม่มีก็ต้องคราฟ คราฟสีรออะไร หนึ่งสองสาม อ่า โอ้ย กระตุก โอเคแล้วก็ขอแทนที่เจ้า จอบอันนี้ก็แล้วกัน ไปหาพื้นที่กันเถอะครับ ฝนตก จะมืดไหมเนี่ย ฝนไม่น่าเป็นมิตรเลย ไม่ใช่ไม่น่าเป็นมิตรดิ ฝนดูไม่เป็นมิตรเลย แล้วก็แถวนี้ก็ไม่มีพื้นที่โล่งด้วย มีแต่ภูเขา โอ้โห น่าอนาถจังเลย ก็ใช้ทริคปลูกแบบโซน่าลองนอนดูสิ โอเคนอนได้นะครับผมนะ ตื่นเช้ามาในวันที่สิบเก้า ขอไปดูฝนหยุดตก เอ้ย เอาไปดิ เห็นไหมฝนมันหยุดตกแล้วฉันจะไม่ทันดูเลย แต่ว่าไป ตรงไหนดี ไปทำฟาร์มตรงไหนดี เอ๊ะ อืม โอ้ มันมาแล้ว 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 ไปดีกว่า ใครก็อยู่ก็อยู่ ผมไม่อยู่แล้วคนนึง ทำฟาร์มนี้แล้วกันฮะ มันก็ค่อนข้างจะโล่งอยู่ เดี๋ยวไปตักน้ำก่อน โอเค อนาคตผมก็จะเลี้ยงสัตว์นะครับผม ไม่รู้อนาคตว่า episode นี้นะครับ ไม่แน่นอนนะฮะ แต่ถ้าไม่ใช่ episode นี้ก็อนาคตแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จอบหนึ่งสองสามสี่แนะนำให้แบบ ถ้าจะทำฟาร์มแบบใหม่ๆนะให้ทำแบบนี้นะครับผม ให้พรวนดินมาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่บล็อกนะครับผมนะ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ เป็นสี่มุมนะครับผมอันนี้ไม่เป็นไรช่างมันเลยหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ทางนี้หนึ่งสองสามเอ้ยสามสี่ นะ แล้วก็ ทำแบบนี้ไปเลยนะฮะ โอเค ก็ ดินก็เริ่มชื้นแล้วนะครับผม ให้ดินมันเป็นแบบน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ แสดงว่ามันชื้นแล้ว นะครับผม นะครับผม ก็พรวนดินไปเรื่อยๆเลย จอบก็ใกล้จะพังละ ชิวๆครับ episode ชิวๆ episode ชิวๆครับ episode ชิวๆ อะไรของผมเนี่ย ปิด โอเคก็ ครบหมดแล้วนะคะผมก็ เวลาจะปลูกเนี่ยนะฮะให้ปลูกเป็นแบบนี้ ปลูกให้เป็นช่องแบบนี้นะครับผมโอ้แล้วก็เว้นไว้หนึ่งช่องนะฮะนี่เว้นไว้ปลูกนี่ปุ๊บเว้นไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ในกรณีที่ว่า เอ่อเมล็ดพันธุ์ยังน้อยอยู่นะครับผมถ้าโตแล้วก็ ที่ให้ทำแบบนี้นะครับให้เป็นว่างแบบนี้มันก็เพราะว่ามันจะเพราะว่ามันจะโตไวกว่าปกตินะครับผม แต่ถ้าในกรณีที่แบบมีมากกว่านี้ก็ ให้พรวนไปเลยนะคะไม่ได้มีใครว่า โอเคก็ทิ้งไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปบน บ้าน จอบนึกว่าจะใช้เยอะกว่านี้ซะอีกอุตส่าห์ คว้ามาตั้งสองอันเนี่ย นี่นะก็จะได้มาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะดินจะค่อยๆชื้นไปนะครับผมนะ เรื่อยๆเลยโอเคฮะ ก็จะไปเอ้ยนี่ไงวัว เรื่องในอนาคตนะครับผม ถ้าวัตถุดิบพร้อมก็เลี้ยงเลยนะคะ ผมเกลียดตรงนี้ที่สุดเกลียดที่สุด เกลียดที่สุด แหละ โอ๊ย ตรงนี้ต้องรีบโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย ตายแน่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 เฮ้ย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 ทุกคน ดูหัวใจผมสิ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เฮ้ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เออ เกิดอะไรขึ้น เออตอนนี้ก็ขึ้นมาได้สำเร็จแล้วนะครับผมนะเออ หลาบมากเลยหลาบมากเลย อืม เดิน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  เป็นบ้านชั่วคราวกับตอกชั่วคราว ก็มีบนมิวไหมบนมิวมีอยู่สอง สองอะไรดีเขาเรียกบนมิว บนมิวเขาเรียกอะไรกัน แล้วใครมันปักท็อตแบบนี้วะกินที่จัดเลย หรือว่าผมปักเองวะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนเมื่อกี้ก็แอบมาเก็บผลผลิตเอ่อโปเตโต้สักนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาปลูกต่อตรงนี้ก็ได้มาสี่ สี่ อ่าสี่อะไรสี่อะไรเขาเรียกอะไรดีโอเค ได้เพิ่มก็ ไปปลูกต่อดีครับรออะไร อืม ไม่มีขวานอะไรละไม่มีเลย ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย อ้าวสวัสดีคุณสยาม
ว่าแล้วไปเหยียบ
เดี๋ยวก็จะไปนอนนะครับผม อืม นอนไปเลย ตื่นเช้ามาในวันที่ยี่สิบ แล้วก็เอา Diamond Pickaxe ไปขุด เพชรนะครับผม เพราะ ขี้เกียจทำ
มาดิ
นะครับผมก็ ขอโล
เฮ้ย ทาแป้ง
ฮึม
อย่าน้องอย่าทำอะไรนะลูกตรงนี้
ไม่รอด ยังไงก็ไม่รอด
เอาเหยียบเลย
ก็ไปขุดเพชรนะครับผม แล้วก็ หาว่ามันมีนู่นไหม
เหยียบปะ
อีกแล้ว อือหือ เออ ตุยไปยังเลย ตุยเพราะเหตุผลกากๆเนี่ย
เอาน้องเร็วตา
ไม่ระมัดระวังแฮะ นี่ไง เออ เออ ใครมันต่อทางวะ
อืม
อันไหนที่ผมตุยเมื่อกี้
ทาแป้งก่อน
อันนี้หรือเปล่า
ตาที่ว่าในตัวตู้ด้วยนะ
ดีแหละ ทาแป้งก่อนแล้วนะไม่ใช่จะให้ทาปาก
โอเค เออก็ขอไปเสียงรบกวนด้วยนะครับผม พอดีมันน้องมันมาเนี่ย Diamond Pickaxe ผมโอเค Diamond Pickaxe ยังอยู่นะ แล้วใครมันทำทางนี้เนี่ย อู้ อืม ก็จะหาหินงอกหินย้อยนะครับผมว่ามันมีไหม
ได้ได้
ก็จะทำโต๊ะ enchant
จริงใจใจ ใจใจ
นี่ไง เออ ใช่ครับ นี่ เอ่อ อะไรนะ
เป็น วัน
เอ่อ เขาเรียก อ่า amethyst geode เออ โอ้ โอ้ เหล็ก
จากข้างหน้าด้วย
amethyst geode นะฮะ
จากข้างกับปั๊บอยู่
โอเค
แหละ
ก็ขอเข้าไป สำรวจสักครู่สักหน่อยแล้วกันนะฮะ โห เสียง
ใจเย็น
New price unlocked ก็ขอเก็บเกี่ยวผลผลิตไปทำ
ป๊าป๊าปีก็ขาวเลยป๊าป๊า
อืม
เฮ้ย
เออ
จะทาแป้งให้
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวที่โดนขาหมดเอา เอาเหยียบไปตุ๊กก่อน
เดี๋ยวคืนเขาด้วยนะฮะ
น้องทาข้างหน้าน้องด้วย
ข้างในก็จะเป็นหิน แกลอะไรเนี่ย
เอาเหยียบไป
สมุดบลัด
น้องเหยียบไปตุ๊กตุ๊กตุ๊กไม่เก็บของจริงเลย
อะไรสมุดบะเซาเหรอเมื่อกี้ สมุดบะเซานะฮะ แล้วก็จะมาตักลาวา
ป๊าป๊าหน่อยค่ะ
ถึงนี้แต่ไม่ได้เอามา
แป๊บนึงนะตุ๊ตุ๊
แต่ก่อนอื่นก็จะไปหานั้นก่อนเลยนะครับผม
อ่า
เอ่อ หินงอกหินย้อย
อืมเอาเร็ว
แล้วก็จะมาทำฟาร์มลาวา อยู่ไหน ฟาร์มลาวา ไม่ใช่สิ หินงอกหินย้อย
อืม
พอเวลาต้องการแล้วมันไม่มีขึ้นมา อะไรของแก ไอ้เจ้าตื
อืม
ด ไม่มี obsidian เหรอ นี่
เอาเหยียบเร็ว
ศพใครเนี่ย
ตัวตัวขายน้องได้ยินทาแล้วเมื่อกี้น้องได้ยินทาแป้งมันก็ออกมาเร็วน้องได้ยินไม่ต้องเจอออกออกไปเร็วเร็วมันก็ออกเร็ว
แหละ ขยะ โอ้โอ้
เออ
เอง
หรือว่าใครมันจะเอาไปเลี้ยงหมาเนี่ย
เร็วเร็วทาเลย
อืม
เหยียบเร็วเหยียบ
โอ้ย
หอมหอม
อืม
ตัวตัวหอมหอม
เอ้ย
แต่เอา
โอ้ย
มาเลย
เหยียบให้ดีนะ
มันยิงมาจากไหนเนี่ย
อย่าแป๊บนึงนะจุ๊เจ้าจ๋า เออ
ตรงนี้แน่เลยแล้วโดนน้ำซัดไป นี่ไง อืม อย่างกำ
แต่ตัวไหนมอนสีแดงแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
เอ้ยอยู่นี่
นี่หวัดดีนายเล็กน้อย
เอาเลยมาเหยียบให้ตัวกวนได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ้า
เอานี้ไปหุง ตอนนี้
ตรงนี้ใช้ทำเฮ้ย
ตอนหนุน
อ๋อก็ที่เดียวกันนี่ ขออนุญาตไป
เอาเหยียบเลย
อี
หนาว
อีเอ้ยเอ้ย
ต้องเอาผ้าห่ม ผ้าห่มอันนี้ดีกว่านะปิด จะได้ไม่หนาว
โอ้ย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 อย่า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 ดึงอย่าดึงอย่าดึงขอโทษขอโทษขอโทษ ทางไหนเนี่ยเมื่อกี้ เสียตุยเสียตุยขึ้นไปก่อน
ตัวนี้ใช่ไหม
แหวะ
ตัวนี้ใช่ไหม
อืม กับตุยละ
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ ทางขึ้นทางขึ้นอยู่นี่นี่เองอ่ะ อืมเสียงตุย กับโอ้ ทำไมมันว่าอย่างนี้เนี่ย เป็นเพราะฉันเองฉันขอโทษเดี๋ยวไปดูให้ โอ้ อืม อืมเลย ซัมบูดที่ไหน อ๋อนี่ไงเจอละต้นเหตุ โอ๊ยค้างโอ๊ย ทิ้งเลยไม่จำเป็น จะขอขึ้นไปบนบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาข้างบนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้ยเกือบตุยแล้วเสียงตุย เยอะจัดโอ้ยโอ้ย สเกเลตันที่ไหนอีก เนี่ย เห็นฐานตรงไหนอ๋อนี่ไง ก็ขอกลับทางที่มัน ทำไมน้ำมันรู้สึกว่าเลนกว่าเดิมวะ ทุกคนครับ เพลงที่มันเล่นให้ผมอยู่ตอนนี้ก็คือเพลง ตื่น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  เอ้ยเอ้ยเอ้า ตุยเฉย กระแทกพื้นแรงเกินไป อื้อหือ เหตุผลการตุยนี่โคตร กากเลย รอบนี้ก็จะขอ
แต่ตอนนั้นได้ง่วงแล้ว
โอ้วุดกากากไปแล้วก็
ง่วงแล้วก็นอนง่วงเดียว
แต่ตัวไปนอนตรงอื่นนี่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอก
อืม
อกโอเค
ตัวขาตัวเอาหมอนนี้ไปหนุน
โอเคแล้วก็ครับไปเลย
ส่วนนั้นจะเอาหมอนมาหนุน
โล เสียดายมันกด F ไม่ได้เหมือนใน Java
เดี๋ยว
ผมอัดคลิปในพี
ตัวขยับไปสิน้องได้เรียน
ซี ไม่เป็น ครับผม
ขยับไปที่สุดเลย
โอ้ย
น้องไปเปิดประตูดูที่หน้ากั้งมาไม่เสียง นี่เปิดประตูทางนี้
เฮ้ยลืมไป
เดี๋ยวก็ไปรูดม่านดูหน่อยๆไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเปิดม่านดูที่ไปเปิดม่านดู
เสียงอะไรเนี่ย
ไปเร็ว
ผมขอโทษ โอ้ย ขนมปังผม ตอนนี้หิวแล้ว
ไม่เดี๋ยวตัววันนี้ชัดเยอะนานน่ะ
โอ้โห
ยัง
เห็นชาร์จดีซะด้วย
เดี๋ยวเอามา เดี๋ยวขอ
เอาไปเอามา
คำสอนปีขอคำสอนปีก่อนนะ
ค่ะ เรียกไหนหมอน
ตอนนั้นได้ขอ หมอนกั้นสอนอ่านใช่ไหมคะ
ค่ะ อุ้ย
ก็ซ่อมแซมส่วนของ
อึ๊บอึ๊บ
เฮ้ย โอ้ย
ไม่เอาไว้ข้างๆตัวโตนะ
กลับไปบ้าน
นะคะ
สปีดรัน ตืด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 
เอานอนเลยก็นอนแล้ว
ไม่ใช่ข้างๆตัวโต
ตืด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 
ไม่แต่แป๊บนึงนะน้องจะทำที่นอนแบบไหมใหม่
เฮ้อเสียงรบกวนนี่มันอะไรกัน โอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ตามชมจนจบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดซับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
มันเหมือนนี่ไป
แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ดึกละ บ๊ายบายนอนก่อน